กูแค่อยากรู้ว่าพวกมึงอ่ะจำได้หรือเปล่าพวกมึงรักเพื่อนจริงเปล่า
กูถามพวกมึงหน่อยเว้ย พวกมึงนี่แม่งเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับไอ้ตุ๊กแกจริงป่าวะ หน้าพวกมึงแม่ง หน้าแก่มากๆ
เอาจริงๆเลยนะพี่ ไอ้ตุ๊กแกชีวิตแม่งอาภัพพี่
ทำไมวะ
บ้านแม่งจน
เกี่ยวอะไรวะ
พอมันจนแล้วมันเด็กโตช้าไงพี่
อ๋อ
บ้านผมรวย รวยมากเลยเลยโตไวพี่
เอามึงแดกดี ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่
ครับ
แสดงว่าตอนเด็กบ้านพี่แม่งรวยมากเลยใช่ไหมโคตรรวยเลยใช่ไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่เอากูแล้ว บ้านมีตังค์ก็พอมี
ดูจากหน้าพี่น่าจะมีเยอะเลย
โอ้ยไม่รวยมาก
ไปขนาดนี้
เดี๋ยวกูคุยเรื่องมึง กูคุยเรื่องทำไมพวกมึงหน้าแก่กว่าไอ้ตุ๊กแก นะไม่ใช่คุยเรื่องกูไอ้เหี้ยเอาให้เข้าประเด็น เฮ้ยกูถามอีกทีนะ พวกมึงแม่งเด็กเชียงคานจริงๆอ่ะ สันดานอย่างเงี้ย
เอา
เด็กเชียงคานแม่งคนอย่างนี้
ไอสัตว์เดี๋ยวกูปาด้วยแก้วเลย
อะไร
เฮีย
เฮ้ยรุ่นพี่
ใจเย็นอย่าเฝ้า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 
โอ้ยอย่าเฝ้า
อย่าเฝ้า
เอามึงอย่าเฝ้ามึงออกไปเลยมึงอย่าเฝ้า
อย่าเฝ้า
มันเป็นสำเนียงพื้นฐานพื้นถิ่นพี่
รีบไงรีบไงรีบเฝ้าไงสัตว์
ได้
กางเกงขาเดฟนี่มันคือกางเกงขาเฝ้าป่ะขาเฝ้า
ขารีบ
เออ
สัตว์พี่แม่ง
นี่มันกวนส้นตีนหน่อยเหี้ย
แม่งเมาจับตัดผมเลยเฮีย มึงอย่าดูบุหรี่เยอะไอ้เหี้ย พ่อไอ้เหี้ยนี่ตายเพราะบุหรี่มาแล้ว
เพราะมะเร็งเหรอ
ข้ามถนนไปซื้อรถชนไอ้เหี้ย ถนนแปดเลนนะมั้ง